ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม ขบวน 432 ช้า 5 นาที แต่ดูเหมือนว่าจะช้าเพิ่มนะครับ อากาศร้อนนะครับผม วันนี้แดดทั้งวันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปนู่นนะครับ เรามาเปิดคลิปตรงนี้ ปลายชานนะครับผม ปลายชานของชุมทางบัวใหญ่เนี่ยจะมีคนสัญจรทุกวันนะครับผม ทุกวันเลย มีทั้งปลายชานฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้น ตรงกลางสถานีนะครับ ส่วนปลายชานฝั่งนู้นไม่ค่อยมีคนหรอกนะครับผม โอเค เดี๋ยวดู 432 กันนะครับ เมื่อเช้าผมได้ยินเสียงขบวน 133 นะครับ ผ่านบ้านผม 6:20 นะครับผม ขบวน 133 หลีกกับ 440 ที่หนองพวงนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าขบวน 416 431 แล้วก็ 433 มาสวนกันที่บัวใหญ่นะครับ ใช่ไหม <laughs> โอ้ 416 ช้านะเมื่อเช้า ก็เลยได้มาสวนกันที่นี่ช้า 8 นาทีนะครับ ขบวน 432 ไฟไม่ค่อยสว่างนะครับ มาเรื่อยๆครับ 8 นาที วันนี้ตอนแรกช้า 5 นาทีนะพอเข้าหนองบัวลายเท่านั้นแหละ เพิ่มเป็น 8 เลยนะครับ น่าจะเครื่องดับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผู้โดยสาร นี่เปิดหวีดเรียกผู้โดยสารนะครับ <laughs> เปิดหวีดเรียกผู้โดยสาร บางคนนี่คือแบบอยู่เห็นอยู่เมืองพลคือแบบนั่ง คือแบบนั่งชิวอะรถไฟมาถึงแล้วถึงจะเดินออกมานะครับ นั่งในร่มนะครับ โอ้ดูดิ ตอนรถไฟยังไม่มาถึงนี่คนไม่เห็นเลยนะครับ ตอนรถไฟมาถึงนี่คนเต็มเลยนะครับ 1024 แล้ว 1025 ไปไหนอ่ะ นี่ โอ้ 1025 ไม่น่าจะพังหรือเปล่า นี่ครับ ก็ถือว่าซิ่งอยู่นะ แต่ว่าช้ารถช้านะครับ ไม่รู้เครื่องดับหรือเปล่านะครับ ของเยอะครับ ของเยอะ เอาช่วยกันครับ คนละมือคนละไม้นะครับ เรียบร้อย ฟังหวีดกัน
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวน
หวีดดีนะหวีดเสียงดี
อยุธยาต่อ
เอา
ขบวน432 รถไฟฟ้าสถานีชุมทางบัวใหญ่ถึงรถของผู้โดยสารที่
เฮ้ย
เข้าได้ในการชานชาลาสถานีต่อไป
ไม่ดับนะครับ อืดมากเลยครับออกตัวอืดมากเลย คันนี้น่าจะดับนะครับ โอ้รอบ ไปแล้ว โอ้คันหน้าไปรอบสูงแล้วคันหลังยังไม่ ถึงรอบไหนเลย อืดมากนะครับ ช้า8 นาทีนะครับขบวน432โอ้ อืดใช้ได้เลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราต่อกันที่ขบวน439กันเลยนะครับ ถ้ามี517ขั้นก็จะถ่ายนะครับ ลมแรงนิดนึงนะครับไม่นิดหรอกลมแบบแรงจัดๆเลยนะครับผมขบวน439ตามเวลานะครับ ลมแรงมากๆนะครับไม่รู้จะปิดยังไงดี ไม่รู้จะปิดยังไงนะครับ ลมแรงอ่ะ วันนี้มันแดดร้อนนะครับ ถ้าปิดมันก็เป็นการปิดกล้องไปด้วย ฟังเสียงลมไปแล้วกันนะผม หูเรานี่ถือว่าดีนะครับแบบมันไม่ได้ยินเสียงลมแบบวื้อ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 เลยนะครับ แต่ในกล้องนี่เสียงลมแบบ แรงมากนะคุณผู้ชม นู่นนะครับผมมาแล้วครับ439นะครับเข้าชุมทางบัวใหญ่ตามเวลานะครับ 16:40นะครับผมตามเวลา 4 โมง 10 4 โมง 40 นาที 1043ครับนี่ ข้างหลังนะข้างหลังหมายถึงข้างหลังนะครับ ข้างหน้าคือ43นะครับ นี่ นี่ครับไฟ ออกมาตั้งแต่ 11:45 นะครับ ต้นทาง แดดร้อนๆครับ วิ่งขึ้นเขา ข้ามน้ำข้ามเขาข้ามป่าข้ามซากุระนะครับอุ้ยไม่ใช่ นะครับผมข้ามเขื่อนป่าสักนะครับ ข้ามเขาด้วยนะครับ คนขับ หาย นะคนขับมาแล้ว หลอดไฟมันเป็นเหมือนสปอตไลท์นะครับ เหมือนจะเป็นหลอดไส้1043นะครับ
โปรดติดต่อซื้อตั๋วได้ที่
ไม่ได้ไปไหนเลย
1
ชุดนี้
3 ช่องใด
อยู่กับ 439นี่แหละ
สถานีขบวนรถเดินที่มีตั๋ว นอกจากจะเสียค่าตั๋วตามปกติแล้ว จะต้องเสียค่าธรรมเนียมการซื้อตั๋วบนขบวนรถเพิ่มขึ้นอีก ขบวนรถด่วนพิเศษ
ไปแล้วครับผม
รถด่วน รถเร็ว
สลับกับ434นะครับ จอดให้ตรงป้ายถ้าจอดตรงป้ายมันจะพอดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ช่างเครื่องหรือบคล.ขึ้นไปขับ ถอยเอารถมาเก็บนะครับผม ถ้าเป็นใน ย่าน โรงรถจักร ก็จะเอาไปเก็บในโรงรถจักรนะครับ อันนี้บัวใหญ่ไม่มีโรงรถจักรก็เก็บไว้ในรางที่ 5นะครับ เก็บไว้ให้พ้นถอยให้พ้นทางข้ามนะครับ นี่ ดับเครื่อง เสียงพัดลมนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ตัวนี้ก็จะเป็นกังหันลมนะครับ กังหันลม ห่างกัน1 ชั่วโมงนะครับ ขบวน 418 ช้า 5 นาทีนะครับ มีผู้โดยสารของ 418 อยู่ตรงนู้นด้วยใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ผู้โดยสาร 417 หรอ ผมเห็นยืนอยู่หน้าสถานีตั้งนานนะครับ ผมนึกว่าเป็นผู้โดยสารของ 417 น่าจะหัวเดิมนะครับ วันนี้วันจันทร์นะวันนี้ มาแล้วมาแล้ว 4130มีเสียงปั๊มลมด้วยนะโอ้มีผ้าขาวม้าด้วย นี่ครับของแท้ ผ้าขาวม้านะครับ นี่ สุดยอดไปเลยนะครับ หวีดดัง อ้าวไม่ค่อยดังเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้
ไปแล้วครับผม
ใช้
ผู้โดยสารเยอะมากนะครับ ชุดหลังๆก็ เต็มนะแต่ว่าก็บางๆอยู่ ช้า 5 นาที โอ้โหมาแล้วครับผม เหลือ 417 นะครับ 517 ไม่เห็นนะครับ ไม่รู้ไปยังนะ วันนี้ 532 มาเร็วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เปิดการจำหน่ายตั๋วแล้วโปรดติดต่อซื้อตั๋วได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วหมายเลข
ไปแล้วครับไปแล้ว
1ท่านผู้โดยสารท่านใดขึ้นโดยสาร
ขบวน 417 ช้า 2 นาทีนะครับ นู่นครับอัดมาเต็มที่แล้วครับ ไฟสว่างนะครับ แต่มันเร่งได้นะมันเร่งได้ไฟ ผู้โดยสารประมาณ 5-6 คนนะครับ ประมาณ 5-6 คน ผู้โดยสาร 417 ไม่เยอะนะวันนี้วันจันทร์นะครับ โอ้แบกเลย 48นี่ครับจอดตรงนี้พอดีเลย
ที่สถานีชุมทางบัวใหญ่ ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
คนลงเยอะนะครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ลงเลยครับลงเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบว่าขณะนี้ทางสถานีโดยสาร
ลมออกก่อนอีกแล้ว
ผู้โดยสารที่
แต่ก็ยังดังนะครับ
ชานชาลาสถานีต่อไป
1016 1048ครับเสียงลั่นมากนะครับ คุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับอยู่ข้างในอะ ถ้าอยู่คันที่ไม่มีเครื่องก็ สบายอยู่ครับ แต่คันที่มีเครื่องเนี่ยโอ้โห คุยกันไม่รู้เรื่องเลย โอ้พอรอซิ่งนะครับวันนี้ ก็รถช้า 2 นาทีนะครับผม ถ้ามีรถก็เดี๋ยวมาถ่ายครับ ถ้าไม่มีก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ